สวัสดีครับ อีกหนึ่งลำครับ อีกหนึ่งคัน อ่ะอีกหนึ่งคันครับ เหมือนเดิม สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีครับนะฮะ
อ๋อเมื่อวานนี้ไป ทำบุญกับอ่า ขับ
อ่า MU-X ไทยแลนด์
MU-X Thailand ครับผม
แล้วก็เราก็ไปด้วยกัน
อ่าครับผม MU-X ล้วนๆเลย
เมียงล้วนๆ
ครับผม
ประมาณเกือบห้าสิบคันนะ
ได้ครับ ก็เหมือนกับเที่ยวนั้นที่เราไปทำไป meeting ที่ไหนที่ชลบุรีใช่ไหม
ครับ
อันนั้นเยอะมากครับก็เดี๋ยวไม่แน่นะฮะ
เยอะเยอะ
อาจจะมีข่าวดีคืนนะ อาจจะเช่าสนามเลยนะครับ เดี๋ยวก็ เป็น MU-X ล้วนๆดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าครับก็คือเดี๋ยวไว้โอกาสดีๆนะ ปีนี้ครับ แต่รอดูวันก่อนนะครับ เดี๋ยวนะจะเชิญชวนทุกคนนะฮะ ที่เคยทำกับน้าไปหรือว่าขับไหนขับไหนก็ได้ครับ ขอเป็น MU-X
ครับ
อ่าจะได้มาพูดคุยกัน พบปะกันมีเล่นเกมกัน
ใช่
มีอะไรกันนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
อ่าครับผมลำนี้ก็มาต่อยอด
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Elegant สีดำนะครับ
ครับ
เป็น เอฟ ซี จากฉะเชิงเทรานะครับ
อ่าซื้อซื้อซื้อคันนั้นซื้อแล้วบอกต่อมา
ญาติซื้อ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า
ครับ
Elegant สีขาวมุก
อ่า
อันนี้คือแนะนำให้มาซื้ออันนี้คือนายดาบตำรวจปัญญาเป็นตำรวจอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ
อ่า ครับผมอ่าต้องแต่งร้านกระมวล
ครับผม
อ่านี่ครับก็ให้โจทย์มาครับเป็นตัวนี้
ใช่ครับ
ก็ได้อย่างที่บอกไว้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแวนนอมห้าครับผู้จัดการ โอ้โหรถผู้จัดการใส่นี่คือแวนนอมตัวนี้ขาดตลาดน่าดูเลย
โอ้โหก็เวนนอมห้าเนี่ยก็หนึ่งคือสวยวัยรุ่นแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นล้อเบา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วล้อเบาก็คือน้ำหนักเบาก็คือประหยัดน้ำมัน
ทุกอย่างดีหมดเลย
ทุกอย่างดีหมดเลย
อ่าแล้วคือมิติก้านมิติอะไรแล้วก็คือมันจะเป็นตัวล้อเก้านิ้วออฟศูนย์
นะครับ ครับ
ล้อมันถูกแบ่งออกมาคือล้อจะไม่หุบ
ครับ
ใส่สำหรับอ่าตัว เอส ยู วี นะฮะ MU-X Fortuner หรือว่ารถตัวสูงจะหล่อมาก
ครับผม ครับ
อ่าครับผมจะใส่รถตัวเตี้ยไม่ได้นะผู้จัดการ
ได้
ใส่รถตัวเตี้ยแล้วมันจะล้นออกมาครับแต่เป็นใส่พวกรถตัวสูง
ครับผม
ซึ่งมันมีโป่งใหญ่
ครับ
จะสวยน่าดูเลยครับอ่าลำนี้เหมือนเดิมครับ
ครับ
ก็โหลดไปด้วยอ่าโช้ค Profender นะครับ เดี๋ยวผมต้องหักพวงมาลัยนะผู้จัดการบอกเลยครับ
ใช่ครับ อ่า อันนี้คือเดี๋ยวเอาที่ตัวยางก่อนนะครับยางตัวนี้เป็น Toyo อาร์ ที นะครับอ่าเป็นสไตล์ลุยๆเลยนะครับอันนี้ก็คือกึ่งลุยนะครับแล้วก็กึ่งทางเรียบนะครับพูดง่ายๆว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ทั้งทางตรงและทางเรียบนะครับ
ครับผม
แล้วก็เลือกคือก็คือตัวล้อเวนอมห้า
ครับผม
และยาง Toyo อาร์ ที
ใช่ครับ
นะครับสายลุยๆหน่อยแล้วก็ทีนี้โช้คก็คือเป็นโช้ค
อ่า
Profender
Profender หน้า Queen Series แล้วก็
ข้างหน้า Queen Series ปรับได้สิบหกระดับ
ใช่ แล้วก็ปีกนก
อ่า มีปีกนกปรับองศาแล้วก็มีการโครงหน้าด้วย
ใช่ อ่าครับผมอ่านี่คือพูดง่ายๆ
อ่าใส่เรียบร้อยเลย
คือ full set เลย
ครับผม
อ่าลำนี้ก็มีใส่คิ้วด้วยนะครับ ทุกคน
ใช่ครับ
ทุกคนดูนะครับ เฮ้ย คิ้วดำแล้วรถสีดำมันจะดูขึ้นไหม นี่เลยครับ
อ่า
สวยเลยครับ
นี่ครับบางคนคิดว่ารถสีดำ
อ่า
ใส่คิ้วแล้วมันจะกลมกลืนไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ครับ
อันนี้คือคิ้วดำด้านก็คือตัดกันเลย
ตัดกันเลยครับเพราะคิ้วผมจะไม่ไม่ไม่ใหญ่ไปครับ
ครับผม
ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ
ยิ่งสีดำยิ่งใส่ยิ่งหล่อครับ
ครับ
อ่า นี่เลยครับ ก็อ่าส่วนในด้านหลังก็เป็นตัวอ่า sub tank โหลด
ใช่ครับ sub tank และสปริงโหลดนะครับ
ใช่ครับ
เป็น piggyback
โหลดลงมาสองนิ้วครับก็เป็น step ที่ใช้งานได้จริงนะครับ
ครับ
นั่งเจ็ดคนไม่มีติดแน่นอนครับ
ครับ
สวยนะผู้จัดการนี่ผมชอบเลยนะรถสีดำคุมโทนดำทั้งหมดเลย
สวยมากเลย ครับผม
แล้วก็ได้ยางเป็นโตโย อาร์ ที ครับซึ่งตัดขาว
ครับ
จริงๆแล้วยางมันก็ดำอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวหนังสือสีขาวยิ่งสวยนะผู้จัดการอ๋อสวยครับสวยมากเลยนี่เลย
แก้มขาวสวยดี ครับ อ่า
อ่ายางโตโย อาร์ ที นะครับก็เป็นยางอ่ากึ่งเรียบกึ่งลุยได้นะครับถ้าวิ่งถนนดำก็อ่าเสียงมีไหมมีนิดหน่อยครับมีมีนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกระดังเลยนะครับ
ครับ ครับ แต่ก็ทนทานนะครับนะ
ถูกต้องครับนี่เลยหูดอกมันหนา
อ่า ดอกหนาแล้วไม่หอนด้วยใช่ไหม
ดอก ไม่หอนครับไม่หอนครับนี่เลยถ้าเทียบเท่ากับพวกดอกมัดนะตัวนี้ไม่หอนแน่นอนครับก็
ไม่หอนนะ ครับ อ่า อันนี้ก็ยังเหลือในเรื่องของไอ้พรมเข้ารูปนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีอ่าคาดเอว
คัดเอว
นะครับคาดเอวแล้วก็จะมีคันเร่งไฟฟ้า
อ่า
ลูกค้าก็จะเติมนะครับแล้วก็ เลิกรับรถเนี่ยวันที่สามสิบเดือนมีนาคมแต่ว่าลูกค้าเนี่ยปิดยอดให้ก่อน
ครับผม ครับผม อ่า
เพื่อให้เรารถมาทำที่กมลการยางลูกค้าหลายท่านเนี่ยก็ถามมาเหลือเกินว่าเอ๊ะเราไม่เคยเจอหน้ากันเราไม่เคยเห็นหน้ากันโอนจองได้ไหม
อ่าครับผม ครับผม ครับ
ได้
โทรได้เลยครับ
สะดวกปลอดภัยสยามซิตี้นะครับแล้วก็อันนี้ลูกค้าดาวมา
ครับผม
สามแสน
ครับผม
สามแสนนี่พร้อมแต่งเลย
ครับ
นะครับพร้อมแต่งเสร็จแล้วก็คือโอนเงินมาปิดยอดวันนี้เอง
อ๋อครับ
แล้วก็ให้มาทำที่ร้านนักกมลการยางแต่ก็เดี๋ยวจะฝากรถไว้
ครับผม อ่า
เลิกวันที่สามสิบก็มารับรถ
รถหล่อแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมตั้งศูนย์พร้อมรอทุกอย่างเลยก็วันรับรถก็คือทุกอย่างโอเคสุดแล้วครับอ่าใครที่มีเวลาก็แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือให้ผู้การเล็กจัดการมาก่อนถ้ามันมีรถนะอ่าทุกนี้คือถ้าได้รถก่อนก็คือเอารถเลยครับ
อ่า ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เพราะว่าก่อนจะเข้าเทศกาลสงกรานต์
ครับ
อ่าเดี๋ยวไม่มีรถครับ
ช่วงนี้คือลูกค้าหลายคนจะรองานมอเตอร์
ครับ
งานมอเตอร์มันเริ่มวันที่ประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ครับผมครับผม
นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนถึงเดือนเมษาแต่ทีเนี้ยใครที่รอช่วงมอเตอร์
ครับผม ครับ
โปรโมชั่นตอนนี้ก็เหมือนกันแต่ถ้าคุณไปจองมอเตอร์เนี่ยคุณต้องรอไปอีกเพราะว่าลูกค้ามีออเดอร์เยอะมาก
เหมือนกันเลยใช่ไหม อ๋อ อ๋อ
คุณจะได้รถช้าไปอีกอันเนี้ยจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถเลยมีรถเลย
อ๋อ อ๋อโปรโมชั่นโปรโปรโมชั่นเดียวกัน
หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลย
โอ้โหถ้าโปรโมชั่นเดียวกันกับมอเตอร์เอ็กโปนะครับ
ไม่ต้องรอแล้วครับ
จองเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
อ่าครับผมวันนี้ก็ขอบคุณอ่า
เอฟ ซี
เอฟ ซี
จากฉะเชิงเทรา
ครับผม
นายดาบตำรวจนะครับปัญญานะครับ
ครับผม
มากับ รถคันเก่งคันงามดูดุดุดันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นแบบนี้ก็ทักมาที่
ครับผม อ่า
Facebook Isuzu สยามพิจิตรทุกสาขาหรือสาขาของพิการเล็กก็คือสาขาลำลูกกาคลองสี่
ครับ
ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ถึง เก้า ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า เบอร์นี้มีไลน์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า หก เก้า ครับ
อ่าครับผมก็ชัดเจนครับก็ขอบคุณผู้จัดการเล็กด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณนะกมลครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ